Hey, Bangkok, I'm Jake Blues.
And I'm Elwood Blues.
We're the Blues Brothers. And we're flying in to play at the Bangkok 17th International Festival of Dance and Music on the 22nd of September. Now, Elwood and me, we're putting the band back together, and we've got the incredible Bluettes. It's going to be one hell of a party. So why not come down and see us? Because we're looking forward to seeing you on
22nd of September.
Hi everybody from Thailand. I'm so excited to see your country, to meet your people. Will be my first time. I never have been in Thailand. And it's great the possibility to bring mix.
Hi everyone, my name is Steve Michaels from Return to Grace, the concert of a lifetime. Myself, along with a cast of 30 fantastic performers, are thrilled to be performing at this year's 17th Annual Bangkok International Festival of Dance and Music. Our show is filled with great songs from the King's beginning right through to the fantastic and spectacular 1973 Aloha. We can't wait to be there, and we hope to see you too.
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะที่ชมจบไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นการเชิญชวนของนักแสดงเพื่อมาชมการแสดงในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะโลกของเรานะคะมีศิลปะการแสดงหลากหลายชนิดค่ะแต่ละประเทศก็มีการแสดงที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปนะคะเป็นความสวยงามที่หาชมได้ยากถ้าเราไม่ได้ออกไปนอกประเทศค่ะมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพคืองานที่จัดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในการชมศิลปะการแสดงค่ะที่ไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศอีกต่อไปนะคะเป็นงานที่รวบรวมการแสดงระดับโลกมาไว้ที่กรุงเทพค่ะซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 17 แล้วค่ะส่วนรายละเอียดของการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะเป็นเช่นไรนะคะเราไปพูดคุยกับคุณสิทธิกุลบุญอิตนะคะรองประธานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะขอเรียกคุณบอยแล้วกันนะ
ครับครับ ได้
ค่ะขอเรียกคุณบอยแล้วกันนะคะพี่บอยคะมหกรรมศิลปะการแสดงแล้วก็ดนตรีนานาชาติครั้งนี้ครั้งที่17แล้วใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นของงานในครั้งนี้คืออะไรคะ
คะ ค่ะ ค่ะ
<coughs> เราเริ่มจัดมาตั้งแต่ปีพศ 2542 นะครับซึ่งเป็น คือจุดเริ่มต้นของงานนี้ต้องบอกว่าเราต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยถูก ใส่เข้าไปในแผนที่ของศิลปะการแสดง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีเทศกาลต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ
คือทุกประเทศเขามีอยู่แล้ว
ทุกประเทศ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยยังไม่มีก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ก็มี ประเทศไทยเทศกาลนี้เป็นเทศกาลเดียวใน
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยนะครับที่จัดระยะเวลายาวนานที่สุดแล้วก็
อืม
มีการแสดงหลากหลายที่สุดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับจุดเริ่มต้นก็เริ่มจากตรงนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นการ ดำริของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับที่พระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ
ทรงมีความ สนพระทัยในเรื่องนี้มากๆนะครับพระองค์ท่านมานั่งประชุมแล้วก็เลือกการแสดงด้วย
เรื่องการแสดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวของพระองค์ท่านเอง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จุดนั้นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะแล้วทำไมคุณบอยถึงคิดที่จะเอาการแสดงของทั่วโลกเลยมาอยู่ในการแสดงครั้งนี้อะคะ
อย่างที่คุณลูกหมีเพิ่งเกริ่นไปเราไม่ต้องบินไป
ค่ะ
ไม่ต้องบินไปไกลใช่ไหมคะ
ดู ใช่ต่างประเทศแล้วก็การแสดงที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงคำว่า
<laughs> ค่ะ
performing arts หรือศิลปะการแสดงเนี่ยนะครับมันก็รวมหลากหลายแขนงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอุปรากรโอเปร่า
อืม ค่ะ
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 บัลเล่ต์การเต้นร่วมสมัย
ค่ะ
ซิมโฟนีคอนเสิร์ตนะครับหรือว่าการแสดงดนตรี
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือความหลากหลาย
อือฮึ
ความหลากหลาย
ของศิลปะการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย
อืม
ได้นำจากคณะต่างๆจากทั่วโลกนะครับซึ่งเป็นคณะที่
อือฮึ
เราคัดเลือกมาแล้วก็มีชื่อเสียง
ค่ะ
ด้วยนะครับในทุกแขนงการแสดง
แล้วพี่บอยมีการคัดเลือกยังไงอะคะ
เราดูจากโปรไฟล์นะครับของคณะศิลปินและดูจากความเก่าแก่ของคณะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ดูในเรื่องของรางวัลที่เขาได้
ค่ะ
อืม
นะครับในระดับโลกนะครับที่เขาได้มาแล้วก็เราก็คัดเลือกเขาเข้ามาแสดงนะครับ
ค่ะอือฮึ ค่ะ
พอพูดถึงว่าการแสดงศิลปะนานาชาติเนี่ยพี่บอยคิดว่าคนไทยจะดูรู้เรื่องไหมคะ
ผมว่าดูรู้เรื่องอะฮะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเปิดใจนะครับเข้าไปชมแล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็เป็นสถานที่เวลาสักช่วงหนึ่งนะครับจากที่เราไม่ว่าจะทำงานมาหนักหรือว่าจะไม่มีเวลาที่พักผ่อนก็เข้าไปนั่งดูแล้วก็
ค่ะ
เปิดใจแล้วก็ซาบซึ้งกับมันแล้วผมก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเราได้นะครับบางคนคิดว่าดูยากแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอย่างโอเปร่าหรืออุปรากรเนี่ย
ใช่เพราะอย่างโอเปร่านี่คือแบบ
มันไม่ใช่ภาษาไทยแต่ว่าเราก็มีแปลทั้งไทยทั้งอัง
ค่ะ
โอ้โฮ
กฤษอยู่ข้างๆทั้งโชว์
ค่ะ
ไตเติลอยู่
ทั้งโชว์
ตลอดมีซับ
แล้ว
ตลอด
ไตเติลทั้งโชว์นะครับ
อย่างเรานำโชว์จากต่างประเทศเข้ามาโชว์เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง production ไหมคะ
production คือเราจัดมา 17 ปีนี่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เทศกาลนี้เป็นงานนี้ไม่ประนีประนอมในเรื่องของคุณภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนอาจจะคิดว่าถ้าเอาโอเปร่ามาเนี่ยโอ้โหต้องมันคนจำนวนคนเยอะมากนะ
อะฮะ ค่ะ
จะต้องเอามากี่คนนะครับแต่เราก็ขนมาหมดนะครับคืออย่างโอเปร่าที่จะแสดงในปีนี้เนี่ย2
อืม อือฮึ
ค่ะ
เรื่องเนี่ยก็คนที่จะอยู่บนเวทีก็ประมาณ200กว่าคน
เขาก็มาจากเมืองนอกทั้งหมดเปล่าคะ
โอ้
มาจากเมืองนอก
โอ้โฮ
เมืองนอกทั้งหมดมีเรื่องอะไรบ้างคะโอเปร่า
ทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีทอสกาแล้วก็มี Prince Igor นะฮะเป็นโอเปร่าที่ของทางรัสเซียเรื่องหนึ่งแล้วก็ของ
<laughs> ค่ะ อะฮะ อะฮะ อือฮึ
พุชชินีซึ่งเป็นคนชาวอิตาลีอีกเรื่องหนึ่ง
น่าดูมาก <chuckles> น่าดู
น่าดูมากค่ะ
นะครับ
มาก
ถ้างั้นมาพูดถึงการแสดงกันบ้างดีกว่า เริ่มจากชุดแรกนะคะคือ The Butterfly Lovers นะคะหรือว่าชื่อไทยคือม่านประเพณี
ค่ะ
ชุดแสดงรุ่นนี้ที่เขาบอกว่าเต็มไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับเต็ม
เพราะอะไร
อืม
ไปแล้วนั้น
คะถึงเต็ม
ค่ะ
ผมคิดว่า เทศกาลนี้ยังไม่เคยเอาหรือพูดในแง่ของทั้งประเทศไทยด้วยนะครับยังไม่เคยเอาอุปรากรจีนที่มี
ค่ะ อือฮึ
production ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ คณะที่มาเล่นเนี่ยที่ชื่อว่าชี่เจียงยี่ยูนะฮะ
ค่ะ
คณะนี้เป็นคณะที่ถือว่า
โด่งดัง
โด่งดังมากและเพิ่งได้รับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
คณะอุปรากรยอดเยี่ยมจากประเทศจีนปีนี้เลย
อือฮึปีนี้เลย
เป็นปีนี้เลย
นะครับ
อะฮะ
นะฮะแล้วก็ดารานำเนี่ยครับเหมาเวยเทาเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นดารา
ค่ะ
อุปรากรจีนที่ดังมากๆนะครับคือแค่ในประเทศจีนก็แฟนของเขาก็ 20 ล้านคนแล้วที่
ค่ะ อือฮึ
แสดงว่านักแสดงนี่ก็เป็น
ตามดู
ค่ะ
ที่รู้จักด้วย
เป็นที่รู้จักมาก
เป็นที่รู้จักมากๆ
อือฮึ
production ก็ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มเนี่ยคือเป็นเรื่องเล็กๆ
ๆนะ ครับ
เรื่องปกติ
เลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็เล่นกับดนตรีสดด้วยนะครับต้องบอกว่าลักษณะของยูโอเปร่านี่คือการแสดงที่นักแสดงเป็นหญิงล้วนนะฮะอยู่บนเวทีถ้ามีบทผู้ชายก็นักแสดงก็เป็นแสดงโดยนักแสดงผู้หญิงนะครับ
เลยอะฮะ อะฮะ ค่ะ อืม อือฮึ อืมและยังมีเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ตเอ๊ยการแสดงที่ให้เด็กๆชมด้วยอย่าง
ค่ะ
เรา
เป็นมีอะไรบ้างอะคะ
<coughs> มันก็มี Sleeping Beauty on Ice นะครับซึ่งอันนี้เรา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีนักสเก็ตน้ำแข็ง 26 คนที่ได้เป็นแชมป์โอลิมปิกแชมป์โลกนะครับแล้วก็
ค่ะ 26 คน ค่ะ
<coughs> แชมป์ของยุโรปเนี่ย
อือฮึ
ขึ้นมาแสดงวาดลวดลายบนเวที
ก็มาด้วย
ถ้าเรานึกถึงฟิกเกอร์สเก็ตที่กระโดดขึ้นไปหมุนตัว
อะฮะ มันควรจะเป็นของชาวต่าง
อ๋อต้องหมุนตัวแบบอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็เวทีของศูนย์วัฒนธรรมนี่คือเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเ
ชาติ อะฮะ
เหรอคะ
ราเปลี่ยนเวทีที่เป็น
อย่างนี้ผู้ชมจะต้องใส่เสื้อหนาวเข้าไปด้วยหรือเปล่า
แสดงการแสดงแต่ละรอบเนี่ยเราก็คือคนที่ดูจะได้ดูที่แตกต่างกันถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับเพราะว่าอย่างเรามีบัลเล่ต์2เรื่อง
อะฮะ อือฮึ ค่ะ
เราก็มีโอเปร่า2เรื่องมีซิมโฟนีวงออเคสตรา2วงนะครับแล้วก็มีการเต้นร่วมสมัยประมาณ
ค่ะ
3-4 โชว์แล้วก็มีฟลาเมงโก้มีแทงโก้
อะฮะ
ค่ะ
อย่างละโชว์นะครับ
ค่ะ อะฮะ
แล้วถ้าชุดที่โชว์ที่แบบเอาใจเด็กๆมีโชว์อะไรบ้างคะชื่ออะไรบ้าง
แล้วก็ ผมคิดว่า Sleeping Beauty on Ice เนี่ยครับอันนี้เหมาะ
เนี่ยคือเหมาะสำหรับเด็ก
นี่เหมาะสำหรับเด็กๆแล้ว
สำหรับเด็ก
<chuckles> น้องแอนอยากดู
สวอนเล็กล่ะคะ
Swan Lake ก็ไปดูได้นะครับเพราะว่าเด็กๆหลายคนที่เขาเรียนบัลเล่ต์ในเมืองไทยเนี่ยก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ปีช่วงที่เราจัดมาก็จะมีเด็กๆเข้ามาชมเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะและอย่างพวกบัลเล่ต์นี่มีใครมาบ้างอะคะ
เรามีคณะที่ชื่อว่า Novosibirsk Ballet Theater นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
<coughs> คณะบัลเล่ต์ที่ มีโรงละครที่เก่าแก่ที่สุดในรัสเซียนะมาจากรัสเซียนะครับแล้วก็เป็นคณะที่ได้รับรางวัลที่เรียกว่า
ค่ะ อือฮึ
Golden Mask Award คำว่า Golden Mask เนี่ยก็หมายถึงหน้ากากทองคำ
ค่ะ อืม
ถ้าเราพูดถึงออสการ์
ค่ะ
นะครับพูดถึงแกรมมี่เราคงจะรู้จักแต่ถ้าเป็นบัลเล่ต์เนี่ยในวงการนี้ก็คือ
ค่ะ
Golden Mask ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
เราก็ยกมาถึงเมืองไทยเราก็เชิญมาถึงเมืองไทยเขาก็มาทั้งทีมเหมือนกัน
ยกมาถึงเมืองไทย ใช่ครับ มาทั้งทีมฉากนะครับแสงเสียง
อะฮะ
อลังการนะครับทั้งโอเปร่ากับบัลเล่ต์นะครับ
อือฮึ อันนี้ถามเรื่องบัตรนะคะราคาบัตรนี่มันแพงไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับการแสดงอย่าง production ถ้าใหญ่มากนะครับอย่างโอเปร่ากับบัลเล่ต์เนี่ยซึ่งมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับจำนวนคนที่เยอะมากๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็จะมีราคาที่สูงนะครับแต่ว่า
อือฮึ
range ของราคาบัตรก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 เนี่ยแพงสุดแล้วก็ลงมาถึงประมาณ
ค่ะ ลงมา
800 บาทครับ
อืม
อืมถึง800บาท
ค่ะ
ครับ
และที่บอกว่ามีคณะบัลเล่ต์ด้วยใช่ไหมคะคณะบัลเล่ต์นี่คือ เยอะมากน้อยขนาดไหนคะ
บัลเล่ต์คลาสสิกเรามี 2 คณะนะฮะเมื่อกี้ที่ผมได้เกริ่นไปก็คือ
ค่ะ
Novosibirsk Ballet Theater
ค่ะ
นี่คืออันดับหนึ่งของรัสเซียเหมือนกันนะครับหนึ่งในคณะที่ดีที่สุดแล้วก็มีคณะ
ค่ะ
National Ballet of Uruguay นะครับ
ค่ะ
คณะนี้ก็เป็นคณะที่เก่าแก่ที่สุด 80 ปีละของประเทศอุรุกวัยแล้วก็เป็นคณะที่บัลเล่ต์ที่ดีที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ด้วยนะครับก็จะได้ดูแบบ2จากยุโรปด้วยจากอเมริกาใต้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วพูดถึงคอนเสิร์ตบ้างคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตด้วยไหมคะ
ครับ เรามี 3 โชว์ที่เรียกว่าเป็น Tribute นะครับ Tribute ก็มีReturn
อือฮึ
to Grace อันนี้เป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ
Tribute ให้กับ Elvis Presley
โอ
อืมแสดงว่า
้
นะครับแล้วก็
ขนเพลงของเอลวิสมาเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
อะฮะ
เลย
แล้วก็คนที่แสดงเนี่ยคือว่าเป็นคนที่เล่นเป็นเอลวิสได้เหมือนที่สุดเขาได้รับรางวัล
ค่ะ
World Champion นะครับ
ค่ะ
เป็นชาติไหนคะ
เป็นคนแคนาดา
อ๋อแคนา
แคนาดา
แต่ไม่ได้
เดียน
อะฮะ
รับรางวัลเนี่ยที่เมืองเมมฟิสเป็นเมืองเกิดของเอลวิสเลยที่อเมริกา
ค่ะอะฮะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือหนึ่งคอนเสิร์ตแล้วแล้วยัง
นะครับ หนึ่งคอนเสิร์ตนะครับ
คอนเสิร์ตที่สองค่ะ
มีอะไร
แล้วก็มี <coughs> Fame Monster นะครับ Fame Monster นี่ก็เป็น
ค่ะ
tribute ให้กับเลดี้กาก้า
อ๋ออะฮะ
นะครับ ก็ เดลลาฟอนเต้เนี่ยซึ่งเป็นนักแสดงหลักเนี่ยเขาก็เป็นแดนเซอร์ให้กับเลดี้กาก้าบนเวทีจริง
ค่ะ อื้อฮือ
ส่วนคนที่ออกแบบท่าเต้นไมเคิลซีลาสนี่ก็เป็นคนออกแบบท่าเต้นให้เลดี้กาก้า
โอ้โฮ
นะครับ
เจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ
แสดงว่ามีแบบประเภทเต้นด้วยแล้วมีอะไรพิเศษบ้างอะคะถ้าประเภทเต้น
คุณ พี่บอยพูดแล้วอยากไป
ประเภทเต้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเอาเต้นเป็น traditional dance หรือ <coughs> dance ที่เป็นพื้นเมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีสองรูปแบบที่คนไทยชอบมากก็คือมีแทงโก้กับฟลาเมงโก้
ค่ะ ค่ะอือฮึ
ถ้าแทงโก้นี่คงจะรู้จักเป็นการเต้นรำที่เซ็กซี่อ่ะแต่ผมต้องบอก
รู้จักเลยค่ะ
<chuckles>
นะครับแล้วก็เป็นคณะนี้ชื่อว่า
อะฮะ
คณะแทงโก้เลเจนด์นะครับโดยมาริล่ามาโดนาโดกับพาโบโซซาซึ่งเป็นคณะที่ดีที่สุดของอาร์เจนตินาเมืองเกิดของแทงโก้เลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
อีกอันนึงที่ผมบอกว่าฟลาเมงโก้เนี่ยก็คือ <coughs> บัลเล่ฟลาเมงโก้ of Andalusia นะครับคณะนี้ก็เพิ่งได้รับรางวัลนะครับจากประเทศสเปนและถือว่าเป็นคณะฟลาเมงโก้ที่ดีที่สุดของสเปนด้วยก็เมืองเกิดของฟลาเมงโก้ด้วยสเปน
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหสุดยอดพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยซึ่งแบบว่าเป็น
นะฮะ
the best
นะฮะ
ของการแสดงของแต่ละสาขา
นะฮะแล้วก็เต้นร่วมสมัยก็มีอีกประมาณ3โชว์นะครับซึ่งก็เราก็จะมีซินเดอเรลล่า
สาขาเลยอะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ค่ะ
มีจากซินเดอเรลล่านี่จากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีอลิสถ้าพูดคงจะรู้จัก
ค่ะ
Alice in Wonderland มั้งฮะ
รู้จักค่ะ
ค่ะอะฮะ
นั่นก็นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเต้นอลิสแล้วก็อันสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือ
อะฮะ
Mix
Mix คือ
เป็นการเต้นจากคณะบราซิลนะครับ เคยไปปีนหน้าผาจำลองไหมฮะ
อืม เคยค่ะ
คณะนี้เขาไม่ได้เต้นกับพื้นนะครับเขาเต้นบนหน้าผาจำลอง
บนหน้าผา
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ที่แบบมีหินอะไรตรงนี้แล้วก็เขาก็โรยตัวเต้นเหรอคะ
มีหินแล้วก็ เขาไม่มีเชือกนะครับไม่มีโรยตัวเกาะบนหน้าผาแล้วก็กระโดดเหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะอย่างนั้นนะครับ
อา โอ้โฮอย่างนั้นเลย
โอ้โฮ
แล้ว feedback ที่แบบว่าพี่บอยได้รับจากครั้งก่อนๆเพราะครั้งเนี้ยคือครั้งที่17แล้วครั้งก่อนๆเนี่ยเขาแบบมี feedback อะไรมากอีกไหมคะ
ก็เข้าไปดูใน Facebook อะครับเวลาผมก็มีที่ให้คนมารีวิวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็รีวิว5ดาวทุกคนแล้วก็บอกว่าอยู่เมืองไทยมานานเป็นฝรั่งนะครับแล้วก็ไม่เพิ่งจะรู้ว่ามีไอ
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ
อันเนี้ยนะครับแล้วเขาก็ตามมาตลอดเลย
ค่ะมีโชว์ดีๆ
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะฝากบอกด้วยว่าจริงๆแล้ว มหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพเนี่ยนะครับได้รับการโหวตนะครับจากหนังสือพิมพ์
ค่ะ
Business Insider ของสิงคโปร์ให้เป็น1ใน5 เทศกาลดนตรีและการแสดงที่ดีที่สุดในเอเชีย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับก็เลยอยากจะฝากตรงนี้ไว้
อ่าฮะ
ค่ะก็ฝากให้คุณผู้ชมนะคะที่ชอบศิลปะการแสดงนะคะเด็กๆหนูๆก็สามารถไปได้นะคะเพราะว่ามีหลายเรื่องเลยทีเดียว
นะครับ
อือฮึ
มีทั้งหมด18เรื่องนะคะ
18 เรื่อง
เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ อือฮึ
การแสดงเริ่มตั้งแต่วันที่11 กันยายนซึ่งเป็นวันนี้นะครับแล้วก็จนกระทั่งถึงวันที่
ก็คือวันนี้ค่ะ
18 ตุลาคมนะครับ18
ค่ะ
รอบ18 การแสดง
18การ
ค่ะ
ขอโทษ
แสดงค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน www
ค่ะ
นะครับ .bangkokfestival.com
ค่ะอือฮึ
แล้วก็ตั๋วนี่ก็สามารถที่จะซื้อได้ที่
ค่ะ
thaiticketmajor.com นะครับ
thaiticketmajor.com อ่าฮะก็ไปเชิญชวนนะคะแล้วก็ไปชมกันเยอะๆค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอยมากๆเลย
ครับผมครับ ครับ
ขอบคุณนะ
นะคะ
ครับ
คะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวของแปะก๊วยรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวค่
ครับผม
สักครู่ค่ะ
ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ What's Up Spring นะคะคุณผู้ชมคะถ้าจะให้พูดถึงสมุนไพรจีนนะคะแล้วก็สามารถบำรุงสมองนะคะแล้วก็บำรุงสุขภาพ ถือว่าแปะก๊วยเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์มากที่สุดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ใช่บำรุงแค่สมองอย่างเดียวนะคะยังมีสรรพคุณอีกมากมายเลยค่ะวันนี้นะคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างแรกเลยนะคะสรรพคุณของแปะก๊วยนะคะเขาก็บอกว่าสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะเมล็ดแปะก๊วยเนี่ยมีสรรพคุณในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลโดยการศึกษาค้นพบว่าไขมันที่สามารถละลายน้ำได้เนี่ยนะคะจะอยู่ในเมล็ดแปะก๊วยค่ะแล้วก็มีส่วนประกอบสำคัญนะคะทำให้ลดระดับคอเลสเตอรอลในตับค่ะและนอกจากนี้นะคะยังสามารถช่วยในการป้องกันโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โหดีๆทั้งนั้นเลยนะคะสรรพคุณต่อมานะคะแปะก๊วยคือป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะอือ
เมล็ดแปะก๊วยนะคะเป็นแหล่งสะสมของการสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกายนะคะป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ในร่างกายนั่นเองนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืม
ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งเกือบทุกชนิดเลยค่ะโดยปกติแล้วนะคะสารต้านอนุมูลอิสระนะคะจะมีเกือบอยู่
โอ้
100% เลยค่ะ
ค่ะ
ในใบแปะก๊วยนะคะถ้านำเมล็ดมาปรุงจนสุกนะคะก็ยังคงมีสารต้านอนุมูลอิสระเหลือถึง 60% เลยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ของพี่ไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากๆที่คั่วอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ของพี่ชอบกินแบบที่มันคั่วเกลือ กินอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่แบบนี้ก็ได้
แบบนี้ก็ได้นะคะสรรพคุณอันต่อไปของแปะก๊วยค่ะเขาบอกว่าแปะก๊วยเนี่ยมีวิตามินและก็แร่ธาตุสูงมากนะคะเราสามารถพบวิตามิน
ค่ะ
B ชนิดต่างๆอย่างเช่นวิตามิน B6 นะคะซึ่งเป็นวิตามินที่ดีต่อร่างกายได้ในแปะก๊วยค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังมีแร่ธาตุแล้วก็แมงกานีสโพแทสเซียมแคลเซียมธาตุเหล็กนะคะสังกะสีซึ่งสะสมอยู่ในเมล็ดแปะก๊วยเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้นะคะเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อระบบเผาผลาญค่ะรวมถึงเป็นส่วนประกอบสำคัญในเม็ดเลือดแดงอีกด้วยค่ะโอ้โห
ค่ะโอ้โหดีมากๆเลย
ฟังแล้วจังค่ะ
ค่ะสรรพคุณต่อมานะคะที่สำคัญเลยสาวๆห้ามพลาดเลยค่ะเพราะว่าแปะก๊วยนะคะมีแคลอรี่ที่ต่ำนั่นเองค่ะเมื่อเทียบกับวอลนัทแล้วก็อัลมอนด์นะคะเมล็ดแปะก๊วยถือว่าเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ไม่สูงมากโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เมล็ดแปะก๊วย100 กรัมนะคะก็มีปริมาณแคลอรี่ถึง182กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ
อือฮึ
ทำให้สามารถรับประทานโดยแบบไม่อ้วนไม่ต้องกังวลเลยสาวๆคนไหนที่อยากจะทานก็
อ๋อ ค่ะ
หยิบทานได้เลยเป็นแบบของเล่น
อ๋องั้นเปลี่ยนจากแอลมอนด์จากวอลนัทเป็นแปะก๊วยบ้างดีกว่านะคะอันต่อไปค่ะประโยชน์ของเขานะคะมีการศึกษาพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะจะมีสภาวะอารมณ์ที่ดีขึ้นเมื่อรับประทานอาหารเสริมที่มีสารสกัดจากแปะก๊วยค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะซึ่งมีจิตแพทย์จำนวนไม่น้อยเนี่ยที่แนะนำให้ผู้ที่ป่วยโรคซึมเศร้ารับประทานสารสกัดจากแปะก๊วยนะคะแล้วก็ยังช่วยรักษาโรคด้วยเป็นยานะคะแต่ผลที่ได้ก็จะไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ
100% นั่นเองคือใบแปะก๊วยก็ดีถ้าเกิดมีส่วนผสมที่มาสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเองนะคะ
ค่ะและสรรพคุณข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือแปะก๊วยนะคะช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศค่ะ
ค่ะ Why
ถ้ารับประทานสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะก็สามารถช่วยได้นะคะเพราะว่าระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายก็จะดีขึ้นนะคะแก้ปัญหาเลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะคะโดยการศึกษาพบว่าการรับประทานสารสกัดจากใบแปะก๊วยเป็นประจำติดต่อ6เดือนนะคะก็สามารถช่วยให้อาการดีขึ้นถึง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
50% เลยค่ะ
ค่ะก็ทานได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงและผู้ชายค่ะ
ก็คือสรรพคุณดีๆ6ข้อนะคะแล้วก็แต่ความจริงเนี่ยแปะก๊วยเขาก็ยังมีข้อที่ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าข้อที่ต้องระมัดระวังในการทานแปะก๊วยมีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ค่ะสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะต้องทานตามแพทย์สั่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าใบแปะก๊วยถือเป็นยาอันตรายชนิดหนึ่งค่ะในบางประเทศถึงต้องมีใบสั่งยาเลยนะคะ
ค่ะ
สารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงนะคะเช่นปวดศีรษะนะคะท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนกระสับกระส่ายหรือว่าอาการแพ้ที่บริเวณผิวหนังได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าทานติดต่อกันบ่อยๆนะคะก็อาจจะมีผลเสียหรือเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อันต่อไปนะคะสรรพคุณที่ต้องระมัดระวังนะคะเขาบอกว่าสารบางชนิดในแปะก๊วยเนี่ยอาจจะไปรบกวนการทำงานของเกล็ดเลือดหากรับประทานสารสกัดจากแปะก๊วยอาจทำให้ เลือดไม่สามารถเกาะตัวกันได้นะคะโดยเฉพาะสตรีที่มีครรภ์ค่ะหรือว่าผู้ที่มีประวัติการชักมาก่อนอันนี้ต้องระวังนะคะไม่ควรรับประทานเด็ดขาดเลยและผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยก็ต้องควรหยุดการทานแปะก๊วยก่อนเข้ารับการผ่าตัดอย่างน้อย1เดือนค่ะ
อือหือ ค่ะโอ้นี่คือข้อมูลดีๆนะคะ
ข้อมูลดีๆที่ต้องระมัดระวังด้วยใช่ค่ะ
ที่เรานำมาแชร์กันใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เราจะไปดูของบนโต๊ะกันนะคะว่าเนี่ยใบแปะก๊วยไม่ใช่ใบแปะก๊วยนี่คือเมล็ดแปะก๊วยจริงๆนะคะที่เรา
ค่ะ เมล็ดแปะก๊วย ก็คือแบบนี้นี่เอง
ทานกันบ่อยๆนะคะ
นะคะ
พี่หมีลองทานไหมคะ
ได้นะ
ค่ะลองทานเลยค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งซื้อมาเลยเมื่อเช้านี้
นี่
เป็นยังไงอร่อยไหม จริงๆแล้วอย่างที่พี่หมีบอกว่าทานแบบนี้ก็ได้นะคะก็มีประโยชน์เหมือนกันหรือว่าเราจะเอาไปคั่วแล้วก็ไปคลุกกับเกลืออย่างนั้นก็มีประโยชน์ทานแทน snack ต่างๆที่เราได้ทานกันนะคะ
ใช่ ก็มีทั้งแปะก๊วยร้อนแปะก๊วยเย็นนะคะแล้วก็สามารถเอาแปะก๊วยเนี่ยไปเป็นส่วนผสมอย่างอื่นได้อีกมากมายค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอเค
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้กันพักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเป็นช่วงสำคัญค่ะ
ช่วงนี้ ใช่แล้ว
อยู่เพื่อกินค่ะ
ติดตามกันนะคะ